สวัสดีนะครับ มื้อนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างปืนเฝ้าบ้านนะครับ ไปดูกันเลยว่าสิเป็นแนวใดนะครับ เอา ขั้นตอนแรก เอาก้อนหินนะครับ มาวางใส่นะครับ วางแบบนี้นะครับ สิยิงไปด้านนี้เนาะ ด้านหน้านะครับ ຕ້ອງໄດ້ຂຸດนะครับ ວາງໃສ່ກ້ອນຫີນ. เฮ้ย ทำไมวะ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ใส่นะครับ ใส่ลูกกระสุนนะครับ เอาลูกกระสุนใส่นะครับ มันยิงนะครับ ดู สวยมากนะครับ มันยิงนะครับ กระสุนหมดนะครับ เอาลูกกระสุนก่อนนะครับ เอาธนูก็ได้นะครับ ดูนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ